สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกเรื่องน่ารู้อีกครั้งนะครับ จากช่อง YouTube ของเรา วาไรตี้สาระแน่นครับผม ก็เป็นพื้นที่ที่เราคุยกันสบายๆนะครับ แต่ก็พยายามหาเอ่อสาระความรู้ที่น่าสนใจมาฝากกัน วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่แบบผมว่าหลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่ เป็นเครื่องรางของขลังไทยนี่แหละครับ ชื่อว่าคตคูณ หรือบางทีก็ได้ยินว่าตาต้นคูณ เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคนถึงเชื่อเรื่องนี้กัน วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับ
สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ที่จะดูว่าเอ่อความเชื่อของผู้คนเนี่ยผูกพันกับเรื่องธรรมชาติรอบตัวยังไง โดยเฉพาะต้นไม้ใกล้ตัวอย่างต้นคูณนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการรวบรวมเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรางชนิดนี้โดยเฉพาะเลย งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไอ้เจ้าคตคูณหรือตาต้นคูณเนี่ย มันมาจากไหนนะครับ
ค่ะ ก็คือมาจากต้นไม้ที่คนไทยเรารู้จักกันดีมากๆ ก็คือต้นคูณ หรืออีกชื่อที่เป็นมงคลมากๆ ก็คือราชพฤกษ์ ชื่อวิทยาศาสตร์ก็ Cassia fistula ค่ะ
อ๋อ ต้นคูณดอกสีเหลืองๆที่เราเห็นกันทั่วไปนี่เอง
ใช่ค่ะ จุดเริ่มต้นความน่าสนใจมันอยู่ตรงชื่อนี้แหละค่ะคำว่าคูณเนี่ย เสียงมันไปพ้องกับคำว่าเพิ่มพูนพอดี
อือหือ ครับผม
ส่วนชื่อราชพฤกษ์เนี่ยก็ความหมายดี แปลว่าต้นไม้ของพระราชาอะไรแบบเนี้ยค่ะ แค่ชื่อก็บ่งบอกถึงความเป็นมงคลแล้วนะคะ คนก็เลยเริ่มเชื่อมโยงต้นไม้ชนิดนี้กับเอ่อสิ่งดีๆ โชคลาภอะไรแบบนั้น
เข้าใจเลย แค่ชื่อก็เป็นมงคลไปแล้ว แล้วส่วนไหนของต้นคูณล่ะครับ ที่มันพิเศษจนกลายเป็นเครื่องรางขึ้นมาได้ เหมือนว่ามันจะมีลักษณะเฉพาะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่เชื่อเชื่อกันหลักๆ จะมีอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคตคูณไม้ อันเนี้ยจะเอ่อหายากหน่อย คือเป็นส่วนของแก่นไม้หรืออาจจะเป็นรากไม้ ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เนื้อไม้ปกติ อาจจะแข็งมันหินไปเลย หรือมีความแกร่งมากๆผิดธรรมชาติ
โอ้โหกลายเป็นหินเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เชื่อกันว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็หายากมากๆด้วย แล้วก็เชื่อว่ามีพลังในตัวเอง ที่เขาเรียกกันว่าโทนสิทธิ์นะคะ
คำว่าทนสิทธิ์นี่น่าสนใจครับ มันหมายความว่ายังไงนะครับ คือมีพลังเองเลยไม่ต้องปลุกเสก
ใช่ค่ะ แนวคิดเรื่องทนสิทธิ์เนี่ยก็น่าสนใจ คือเชื่อว่าเป็นของที่มีฤทธิ์มีพลังอำนาจในตัวเองอยู่แล้วตามธรรมชาติ อาจจะไม่ต้องผ่านพิธีปลุกเสกอะไร ก็มีพลังให้คุณให้การคุ้มครองได้อยู่แล้ว เป็นความเชื่อที่ให้ความสำคัญกับพลังงานธรรมชาติโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นพลังจากธรรมชาติล้วนๆเลย
ส่วนอีกแบบหนึ่งที่อาจจะเจอบ่อยกว่าหน่อยก็คือ ตาต้นคูณหรือตาคูณ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนปุ่มหรือปมที่มันนูนๆขึ้นมาตามลำต้นหรือตามกิ่งก้านนะคะ
อ๋อ เคยเห็นครับ ตามต้นไม้ใหญ่ๆ จะมีปมๆ แบบนั้น
ใช่ค่ะ บางทีลายไม้ข้างในพอมองดีๆ มันจะดูคล้ายๆ รูปดวงตา ซึ่งตามความเชื่อโบราณเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นปมเป็นตาไม้นี่แหละ คือจุดที่พลังงานของต้นไม้มารวมกันอยู่เยอะเป็นพิเศษ หรือบางทีก็ตีความว่าเป็นจุดที่เหมือนกับคอยมองเห็น คอยเฝ้าระวัง ป้องกันภัยอะไรแบบนั้นค่ะ
โห ฟังดูมีเรื่องราวมากเลยครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ส่วนไหนก็ได้ของต้นคูณจริง ๆ ต้องเป็นส่วนที่พิเศษแบบนี้ แล้วทำไมล่ะครับ ความเชื่อหลักๆ ถึงไปเน้นเรื่องโชคลาภหรือว่าเมตตามหานิยมเป็นส่วนใหญ่ มีเหตุผลอะไรเบื้องหลังไหมครับ
ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะคะ เรื่องโชคลาภความเพิ่มพูน อันนี้ก็ชัดเจนว่าเชื่อมโยงกับชื่อคูณโดยตรงเลยใช่ไหมคะ ความหมายมันให้
ชัดเจนเลย
ส่วนเรื่องเมตตามหานิยมหรือเสริมเสน่ห์ให้คนรักใคร่เนี่ยอาอาจจะเชื่อมโยงกับความสวยงามของดอกราชพฤกษ์เองที่มันเหลืองอร่ามสวยงามโดดเด่น หรืออาจจะเป็นความเชื่อว่าพลังธรรมชาติที่สะสมอยู่ในตาไม้หรือคดไม้เนี่ยมันมีแรงดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม เป็นไปได้ครับ
แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมเรื่องพลังธรรมชาตินี้ เข้ากับคติความเชื่อทางพุทธศาสนาด้วยนะคะ คือนับถือในพลังงานที่สะสมในวัตถุ โดยเฉพาะถ้าได้จากต้นไม้ที่อายุมากๆ หรืออยู่ในที่ที่เชื่อว่าเป็นมงคล เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ยิ่งเชื่อว่ามีพลังสูง และบางทีก็อาจจะนำไปเข้าพิธีปลุกเสกเพิ่มอีกทีด้วยซ้ำ อันนี้ก็สะท้อนการปรับเอาความเชื่อดั้งเดิมมาอยู่ในกรอบคิดทางศาสนาที่คนคุ้นเคยกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เข้าตายเลยครับ เป็นการผสมผสานความเชื่อที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วรูปแบบของเครื่องรางคตคูณหรือตาคูณที่เราเห็นกันนี่ เขานำมาทำเป็นแบบไหนบ้างครับ
ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ตั้งแต่แบบที่เป็นชิ้นไม้ดิบๆเลยนะคะ คือคงลักษณะตามธรรมชาติที่ได้มาไว้ให้เห็นเลยว่า นี่คือคดหรือตาลลักษณะแบบนี้นะ
ครับผม
หรือบางทีก็นำไปให้ช่างแกะสลัก แกะเป็นรูปเคารพต่างๆ เช่นรูปพระ รูปเทพ หรือรูปสัตว์มงคล หรือทำเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆ เอาไปร้อยเป็นสร้อยประคำก็มีค่ะ
อ๋อ มีแกะสลักด้วย
ใช่ค่ะ การแกะสลักก็อาจจะเหมือนเพิ่มความเป็นมงคลด้านอื่น ๆ เข้าไปอีก นอกเหนือจากพลังเดิมของตัวคตคูณเอง หรืออย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือ อาจจะนำไปให้พระเกจิอาจารย์ที่เคารพนับถือทำพิธีปลุกเสกเพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะคะ
สรุปแล้วนะครับ ไอ้เจ้าคตคูณหรือตาต้นคูณเนี่ยก็คือส่วนพิเศษที่ได้มาจากต้นคูณหรือราชพฤกษ์ซึ่งเป็นต้นไม้มงคลที่คนไทยผูกพันกันดีอยู่แล้ว โดยเชื่อกันว่าชิ้นส่วนพิเศษเหล่านี้มีพลังจากธรรมชาติสะสมอยู่ ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภความเพิ่มพูนต่างๆ แล้วก็เรื่องเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ให้คนรักใคร่เอ็นดู ประมาณนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ และจากทั้งหมดนี้เอ่อมันก็ทำให้เกิดคำถามหรือข้อคิดที่น่าสนใจตามมาเหมือนกันนะคะว่า การที่ความเชื่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่มาจากธรรมชาติ อย่างคตคูณเนี่ยยังคงได้รับความนิยมอยู่ หรือยังมีการสืบทอดความเชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน มันอาจจะกำลังสะท้อนให้เราเห็นถึงความต้องการลึกๆของมนุษย์ที่อยากจะเชื่อมโยงกับพลังของธรรมชาติรอบตัวหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการแสวงหาที่พึ่งทางใจในอีกรูปแบบหนึ่ง ท่ามกลางโลกยุคใหม่ที่มันเอ่อเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆแบบนี้ก็น่าคิดนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ชวนให้มองความเชื่อในอีกมิติหนึ่งเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับฟังการเจาะลึกเรื่องคตถักคูณของเราในวันนี้จากช่องวาไรตี้สาระแน่นนะครับ หวังว่าจะเป็นสาระและความบันเทิงให้ได้ขบคิดกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องน่ารู้อื่น ๆ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ